ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หมากคว้ารางวัลระดับเอเชียจากบทพี่เธียร เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่มากด้วยความสามารถจริงๆสำหรับหมากปริญลูกหลักของช่อง 3 อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าหนุ่มหมากนั้น เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 3 มีผลงานการละครที่โดดเด่น อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านหมากปริญได้แสดงละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ที่ประกบคู่กับนางเอกสวยมิวนิษฐา โดยมีละครของผู้จัดคนเก่งแอนทองประสม ขอบอกเลยว่าเรตติ้งนั้นพุ่งกระฉูดมากๆ ได้รับเสียงชื่นชมถล่มทลาย โดยหมากรับบทเป็นพี่เธียร ส่วนมิวนั้นรับบทเป็นเมย ล่าสุดบทบาทของพี่เธียรก็ทำเอาหมากได้รับรางวัลระดับเอเชีย โดยทางอินสตาแกรมของบริษัทแอนเอนเตอร์เทนเมนต์ได้โพสต์ภาพหมากพร้อมแคปชั่นว่า Congratulations หมากปริญสุภารัตน์กับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Male Lead in a TV Program จากนั้นมิวก็เข้ามาแสดงความยินดีกับหนุ่มหมาก ส่วนหมากเองก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณรางวัลที่ได้รับ ทั้งนี้ผลงานจากช่อง 3 ก็ได้เข้าชิงอีกหลายรางวัลค่ะ